สวัสดีครับ สวัสดีครับผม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  ฮัลโหลฮัลโหลผมผมจะมารีวิวตำตำส้มตำเห็ดโคนครับ อันนี้วัตถุดิบของผมมาใกล้ๆครับผมซิกซิกมันเจอร์ครับผม ไอมีมะนาวลูกมะกอกแล้วก็ไอ กระหล่ำปีไม่ใช่ครับผม ไอมะเขือเทศมันจะมีอยู่สามชนิดสีเหลืองสีแดงแล้วก็ ไอมะเขือมะแว้งไอลูกเล็กๆครับผม แล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงงาช้าง แล้วก็ แล้วมะเขือคืน มะนาวใช่ครับผม แล้วมีกุ้งแห้ง ผมจะใส่กุ้งแห้งด้วยเพราะว่าแม่ผมไม่ชอบไอ ใส่นี่ เขาไม่ชอบกินถั่ว แต่ว่าผมจะตำไทย อันนี้ห่อหมกครับห่อหมกไอ ห่อหมกย่างใส่เห็ดโคนครับผม ใส่เห็ดโคนแล้วก็พริกแกงใต้ แล้วก็ใส่ปลาทูย่างครับผม อันนี้ผักแกล้มครับผมผักแกล้มกินกับส้มตำแล้วก็มีดอกอันนี้ผมเรียกชื่อไม่ถูกผักมีผักชี ไอผักกูดแล้วก็ผักไผ่ แล้วผักไผ่ครับผม แล้วก็สาระแหน่สาระแหน่เก่งจังเรื่องชาวบ้านเนี่ยสาระแหน่เก่งจัง แต่เรื่องตัวเองนี่ไม่รู้ผมผมนี่แหละเมื่อก่อนนี่ผมชอบสาระแหน่แล้วก็กะหล่ำปลีครับผมกะหล่ำปลีผักแกล้มนะครับ อันนี้ผมจะตำแล้ว ใส่กระเทียมครับผม ผมจะใส่เป็นกำเลยครับผม ผมจะตำให้แม่กินก่อนนะครับ อันนี้ผมให้แม่ขึ้นมาถ่ายแม่หน่อย ผม ให้ลูกชายผมลงไปรับแม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะใส่กระเทียมประมาณขนาดนี้ อันนี้ผมจะใส่พริกครับ ผมใส่ใส่พริกเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวแม่ผมกินเผ็ดไม่ได้ ใช่ครับผม ผมจะใส่ประมาณขนาดนี้ครับผม แม่ผมกินเผ็ดไม่ได้ ผมผมจะใส่ประมาณแค่สิบสิบเม็ดเองครับผมพริกกะเหรี่ยงครับผม อันนี้ผมจะรีวิวแค่จานเดียวครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะแอบกินเองครับผม จะแอบทำเอง ต้องปิดปากนิดหนึ่งครับเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น เราต้องถูกขาและสมัคร อนามัยไม่ใช่ลงโรงพยาบาลครับผมอันอันอนามัยมันเล็กไป มันต้องโรงพยาบาลครับผม ถึงผมจะจนผมก็จนจริงครับผม ผมก็จนแบบ สะอาดนิดหนึ่งครับผม สะอาดนิดนิดเดียวครับผม ที่เหลือก็สะอาดเหมือนกัน อันนี้ผมจะใส่นี่ก่อนครับผมบะฮุงบะฮุง บะฮุงครับ พี่น้องครับ พี่น้องชาวชาวอีสานครับ ผมตามบะฮุง วันนี้แม่ค่อยขึ้นมาเมื่อเมื่อบานเมื่อบาน เมื่อเมื่อบานคอยคอยคอยก็เลยแย่งานแย่งการว่าเป็นปืนไม่ใช่ไอ้นั้นมันไปอยู่แล้ว ตำส้มตำให้แม่ครับ อาจจะเผ็ดนิดนึง แต่ว่าถ้า มันเผ็ดมากเดี๋ยวผมจะ ตำให้ใหม่อีกโค้งหนึ่งครับผมอันนี้ผมจะใส่ด้วย น้ำปลาร้านะครับ แต่ว่าผมจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากเค็มมากใส่น้อยเค็มน้อยครับผม ชูรสครับผมไอ้รสดีครับผมรสดี ไม่ใช่ครับผมผงนัวผงนัว แล้วแต่ยี่ห้อใครยี่ห้อมันครับได้ทุกยี่ห้อ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากครับผมไม่ต้องกลัวร่วงครับเขาวิจัยออกมาแล้วไม่เกี่ยวกับผมรู้ผมร่วงอะไรทั้งนั้นน้ำตาลทรายแค่นี้ครับแม่ผมไม่ชอบหวาน อันนี้ผมจะตามด้วยกุ้งแห้งครับกุ้งแห้งกุ้งแห้ง ผมจะใส่แบบเต็มคาราเบลเลยมะกอกสองลูกครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศผมจะใส่หมดเลย เอาไม่หมดเพราะว่าผมจะแอบทำอีกโคกหนึ่ง ใช่ผมพูดมั่วไปเอง แล้วจะตามเห็ดเห็ดโคนผมจะใส่ใส่หลังมาใกล้ๆเลยไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะไม่กัดลูกให้ไปใกล้เกินบ้าเปล่า เพราะไม่กัดเพราะยังไม่มีเขี้ยว ต้องบีบมะนาวก่อนครับผมบีบมะนาวก่อนแต่ผมจะไม่บีบแล้วผมว่าผมจะใส่ไปทั้งลูกเลยเนี่ย ผมต้องรีบนะครับเดี๋ยวเวลาไม่พอครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบ YouTube ผมนะครับผมทำได้หมดครับทั้งอาหารอะไรอาหารผมชอบทำครับผมชอบทำอาหารชอบปลูกต้นไม้ ชอบ เข้าวัด ชอบทำบุญ นี่แหละนิสัยผมแล้วก็ชอบฟังเพลงครับผม จะทำตัวบ้าๆบอๆก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้บ้านะครับผมเคยบ้าแล้วแล้วก็หายแล้วด้วย ผมจริงจังมากผมชอบไม่ใช่ว่าผมอยากจะทำหรอกผมชอบทำ ผมน่าจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เพิ่งจะรู้ตัวก็ใกล้จะตายแล้วครับผม ทำไมงั้นผมก็ดังไปตั้งนานละ โอ้ยแสบมือ แสบมือครับผมไปวันนี้ไปโดนแตนต่อยนะครับผมจะรีวิวแตนตั้งแต่เดี๋ยวผมจะเปิด ไอคลิปตัวที่ว่าผมโดนแตนต่อยนะครับผมผมไปดันลบทิ้งเฉยเลยโอ้โหโคตรคาเลยอะผมไปถ่ายใกล้ๆนะครับประมาณคืบหนึ่งแตนประมาณยาวขนาดนี้ โดนกัดไปสองสี่ห้าแม่ครับผมคนที่ไปแอบดูผมขูดเห็ดก็โดนครับผมผมไม่บอกเขาครับผมไม่ใช่ครับผมลืม ผมจะลองชิมดูก่อนพูดมากผมจะใส่เห็ดนะมัน ไอ้นี่ยังไม่ได้ครับผมมันต้องใส่เห็ดก่อนเห็ดนี้ผมจะเอามานึ่งครับถ้าไม่นึ่งก็ย่างครับพอดีผมเวลาผมน้อยครับผมก็เลย ผมก็เลย นึ่งเลยครับผมนึ่งผมเอาใบตองห่อนะครับนึ่ง แต่ว่า มันตกลงมาจากฟ้านิดหนึ่งเอาเลยอร่อยไปเลย จะลองชิมนะ ดูแล้วความหวานลงไม่ถึงครับเพราะว่าผมเป็นเชฟผมรู้ดี อันนี้น้ำตาลใช่ไหม
แล้วบอกแม่ไม่ชอบหวาน
น้ำปลาร้าอีกนิดหนึ่ง มันเยอะไงมันโคกใหญ่ไง อะไรยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย งั้นมึงรอแป๊บนึงก่อนดิปวดแขนยิบห้าดิ เดี๋ยวให้ป้องมันหยิบแขนพ่อหน่อย ผมจะชิมก่อนครับผมถ้าผมชิมผมต้องถอดแมสนะครับถ้าผมไม่ถอดแมสนี่ผมคงจะ กินไม่ได้หรอก ดูปากครับผม อือหือ
ส้มตำ
อืมของโน้นหรอพ่อเอ๊ะของโน้นหรอ เพนนี่หรอเพนนี่หรอเพนนี่หรอ เปิดกันย้อนเลยครับผมท้องนอนหรอพ่อเอ๊ะก็บอกว่าตรงนั้นแหละครับผม ภาษากะเหรี่ยงนะครับตรงนั้นแหละก็บอกตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเลยมึงไม่ต้องเสิร์ฟมา อยู่ตรงนั้นเลยมึงไม่ต้องเอามาเลยกูไม่กินก็บอกนี่ครับผม ไม่มีปูครับผม ไม่ได้ไปจับปูมาครับผมไม่มีเวลาไม่ได้ซื้อนาฬิกา โทรศัพท์ก็ดูเวลาไม่ได้เพราะเราจะใช้ของผิดประเภทไม่ได้ครับผมโทรศัพท์ก็คือโทรศัพท์ เรามาใช้มั่วซั่วมาดูเวลาเวลามันไม่ใช่ครับผม พรุ่งนี้ผมจะไปหาเห็ดอีกผมเจอไว้เยอะแยะเลย อยู่กลางถนนขอบลาดยางไอ้ตรงเส้นเหลืองก็มีผมไม่กล้าขุดครับ เดี๋ยวทางหลวงชนบทจะเล่นผม มันดันลาดยางออกมาดังแพร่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 วัวรถวิ่งไปวิ่งมายิ่งเป็นเสาร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมล้มเซมั่งอะไรมั่ง เข็ดออกขนาดนั้นนะครับผมเวลาผมขูดนี่ผมเสียวสันหลังว่าบวาบเลยรถเฉียวไปเฉียวมาครับผม ออกอะไรกันนักกันหนาปีนี้ ได้เลยครับขาดสตอครับผมขาดสตอกับไอเนี้ย ไอ กระถินวันนี้ผมเลงเอาไว้แล้วตอนผมมาขายมาขายเห็ดอ่ะ มันเลงไปเลงมาตอนกลับมาผมได้เห็นรูปผมดีใจเขาเรียกว่าได้หน้าเล่าลืมหลังครับผม ได้หน้าเล่าลืมหลัง เลยสตูสตอปลอมไม่ได้เลยครับผม แม่คิดถึงยัง
啊会啊。
ข้าวเหนียวครับผมเนี่ยข้าวเหนียวมีครับ ฟ้องเราไม่เอาอันอันนี้ข้าวเหนียว ให้แม่ให้ให้ยากินกินก่อน แม่แกแกอันนะครับอยู่มาทำ YouTube อยู่แกอันนะครับ
啊，窗外个那个脸那个来。
ตั้งวันก็ใจทำเมียง YouTube หลีเข้าอะไรอย่างอันนี้ผมให้เสียงภาษาไทยโดยนกกระยางนะครับผม ไม่ใช่นกอินทรีครับ
ยาลงมากินนะ
แม่แกเอาอันนี้ นี่บ้องนี่ทำอยู่ เอาต่อครับต่อครับอันนี้ผมให้ แม่ผมนะครับให้แม่ผมกินก่อนนะครับผมข้าวเหนียวก็มีครับผมผมซื้อข้าวเหนียววันนี้รวยครับรวยเห็ด รวยเห็ดก็เลยได้เลย ไปให้หลานลงลงไปรับย่าขึ้นมาให้ขึ้นมา
不可能个怎样啊？
ผมชุผมให้ลงไปล่าไปรับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่าย่าแกยังไม่มาเมื่อวานติดประชุมกับไอ้โดนัลด์ทรัมป์อยู่ ครับผมไอ้ทรัมป์ใกล้ๆบ้านผมก็มีนะครับคนชื่อคนชื่อทรัมป์เยอะแยะครับผม โดก็มีครับผมไอ้นี่ผักนะครับผักแก้ม แม่เอาผักเปล่า ถ่ายผักอยู่ลูกมีผักชีผักชีนี้ไม่ใช้ผักชีผมปลูกนะผมปลูกผมถอนเอามาใช้หมดแล้วอันนี้ผมซื้อผักชีตลาดผมจะเอามาแช่เกลือก่อนครับ ผักทุกอย่างถ้าผมใช้นะถ้าผมใช้เองนะครับผมผมผมจะแช่เกลือทุกครั้งถ้าเกิดผมไม่แช่ผมก็จะใช้ลูกผม
ไม่ใช่อะไรบุ
ฉันดูทีเดียวอุ้ยก็หนังได้แค่เดียว หมายถึงผักนี้อร่อยครับผักนี้มันเดี๋ยวนี้มันในเมืองมันเป็นผักเศรษฐกิจแล้วนะครับผมดอกมันกินกับส้มตำกินกับลาบอร่อยครับเนี่ย ผักเนี้ย ต่อไปเดี๋ยวผมจะปลูกไว้ไอ้มันจะมีเวิ้งอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งที่ว่าผักกูดมันเน่านะครับผม
น้ำนี่ก็ได้นะจ๊ะ
ผมจะเอาไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ลง ผมจะเอาไว้กินยอดมันครับผมแก้มอร่อยดี แค่นี้ก่อนพอพอละ เพื่อนๆแค่แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละคนละหนึ่งแชร์หนึ่งหนึ่งแชร์นะครับผมจะได้ทำ YouTube จะได้มีกำลังใจครับผมฝากเป็นกำลังใจได้ด้วยนะครับตอนนี้ YouTube ผมยังเข้ายังยังเข้ายังไปยังไปไม่ถึงไหนถึงไหนเลยครับ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ